สวัสดีครับ ผมจาก japanmase นะครับสำหรับทริปนี้ที่มาญี่ปุ่นนะฮะก็ได้มาที่เกียวโตด้วยตอนนี้เพิ่งถึงเกียวโตเลยนะครับแต่ว่าก็อยู่ช่วงค่ำๆแล้วแล้วเดี๋ยวคงพักผ่อนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลุยเกียวโตให้เต็มวันเลยแต่ว่าความพิเศษฮะสำหรับทริปนี้นะครับก็คือผมได้คว้าหนังสือเล่มนี้มาด้วยฮะ omotenashi Travel Guide ครับเกียวโตโอ้โหต้องบอกว่าที่หยิบเล่มนี้มาด้วยไม่ใช่อะไรฮะคือได้ลองเปิดอ่านดูแล้วข้อมูลนี่แน่นมากเนื้อหานี่เยอะจริงๆนะครับแล้วพอเปิดไปเพลินๆฮะก็อุ๊ไปเตะตาเข้ารูปแบบการจัดวางเนี่ยเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากเลยคือเน้นข้อมูลแน่นๆเนื้อหาเยอะๆนะฮะมีที่มาที่ไปรายละเอียดครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมนะฮะแล้วก็รายการ japanmase จริงๆแล้วเนี่ยก็เคยมาถ่ายที่เกียวโตแล้วก็มีความรู้มีข้อมูลที่เกียวโตพอสมควรเลยแต่ว่าเล่มนี้ครับโอ้โหแน่นปึกจริงๆฮะแล้วก็ไม่เคยเจอเล่มไหนนะครับที่ให้ข้อมูลเกียวโตได้เยอะขนาดนี้มาก่อนก็เลยคว้ามาด้วยมาเป็นคู่หูเรียกว่าเป็นผู้ช่วยเหลือละกันที่จะคอยเสริมข้อมูลให้กับผมนะครับในการเที่ยวเกียวโตได้รู้ลึกรู้จริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดูวันพรุ่งนี้ว่าเอ้ยเจ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ย Travel Guide omotenashi kyoto เนี่ยนะครับจะช่วยให้ผมเออสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถหาร้านอาหารอร่อยๆได้มากน้อยขนาดไหนในการเที่ยวเกียวโตในวันพรุ่งนี้นะครับว่าแล้วก็เดี๋ยวเราพักผ่อนกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ฮะผมอยู่ที่บริเวณของวัดคิโยมิสึนะฮะหรือว่าวัดน้ำใสนั่นเองนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้านีโอมอนเกตนะฮะด้านหลังนี่เลยนะครับก็เป็นปากทางเข้าฮะเข้าสู่วัดน้ำใสนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น unseen จริงๆเพราะว่าผมเองมารอบที่สองก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าพอมี guidebook แล้วมันเขียนอยู่พอดีครับมันจะมีวิธีการไหว้พระที่นี่ฮะก็จะบอกบริเวณแต่ละที่เราต้องไปกันนะฮะอย่างจุดแรกเนี่ยคือด้านหลังเนี่ยครับจะเห็นเทวรูปนะฮะจิโซนะฮะของวัดจิโซอินเซนโคจินะครับผมที่ใส่ผ้ากันเปื้อนสีแดงอยู่นี่นะครับเขาบอกว่าคือ ศีรษะของท่านเนี่ยจะหมุนได้รอบทิศทางนะครับแล้วถ้าเกิดหมุนไปทางทิศทางของคนที่ชอบอยู่นะครับจะสมหวังครับโอ้โห นี่แบบเป็นอะไรที่ unseen มากที่ก่อนเข้าไปที่ตัววัดน้ำใสอีกนะครับเนี่ย แล้วก็ที่นี่ยังสามารถขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวลองตามไป หมุนสักหน่อยดีกว่านะฮะ <laughs> สักการะท่านสักนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ ใส่ ใส่เหรียญด้วยครับ ใส่เหรียญห้าเยนนะครับ โอ้หมุนได้ด้วยจริงด้วย โอ้ นี่ไงครับ นี่ฮะเราก็เลื่อนไปหาคนที่ เอ่อเราชอบอยู่นะครับ ตรงไหมครับคุณผู้ชมอ่าเพื่อนๆตรงแล้ว โอเคครับ แล้วก็อธิษฐานครับ โอเค นี่แหละครับ สุดยอดเลย นี่ไม่ทันเดินไปถึงไหนเลยเนี่ย ไกด์บุ๊กเล่มนี้ ช่วยให้เราแบบได้ข้อมูลเจาะลึกมากยิ่งขึ้นนะฮะ ชอบชอบชอบ เดินใหม่นิดนึงนะฮะ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลย ถ้าเกิดเราเป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆไม่มีข้อมูลมาเนี่ย อย่างผมก็คงไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยแต่ละที่นี่คืออะไรอะไรเงี้ย อย่างข้างผมเนี่ยมีเจดีย์สามชั้นนะครับ อันนี้เขาบอกว่าคือเขาบอกเป็นเจดีย์สามชั้นระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ แล้วก็หลายคนบอกเฮ้ยเห็นมีที่ให้ไหว้ด้วย ไหว้ทำไม เพราะมันไม่มีเขียนบอกเลยว่าไหว้ทำไมไหว้เพื่ออะไรนะฮะ ถ้าเกิดตามหนังสือเนี่ยนะฮะเขาบอกไว้ว่า คือโด่งดังเรื่องการอธิษฐานขอให้คลอดลูกง่ายครับ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่าตรงนี้นะฮะ เอ่อคุณแม่นะฮะที่กำลังคลอดเนี่ยก็สามารถมาได้นะครับ ส่วนอาคารด้านหลังนี่นะครับผมเขาบอกว่าเป็น ซุยกุโดนะฮะสัมผัสการท่องไปในครรภ์นะครับผมก็ต้องบอกว่าในนี้จะเป็นวิหารมืดมิดที่จำลองภาวะพระโพธิสัตว์ในครรภ์นะครับ เมื่อออกสู่ภายนอกเนี่ยนะครับก็รู้สึกราวกับว่าได้เกิดใหม่ และมีการเขียนค่าเข้าชมในนี้ด้วยนะฮะว่าหนึ่งร้อยเยนเท่านั้นเอง นี่เปิดเก้าโมงถึงสี่โมง โอ้โห อันนี้ work มาก คือถ้าเกิดมีหนังสือเนี่ยเหมือนเป็น guidebook นะฮะ พาเราท่องเที่ยวได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีหนังสือเนี่ย คือเราก็เดินผ่านถ่ายรูป แล้วก็ไม่รู้ว่าไหว้อะไรยังไง เงอะเงอะงังงังงงนะฮะ นี่ค่ะเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาในวัดเองนะเนี่ย ไป เราไปต่อดีกว่า ดูซิว่าหนังสือเราจะบอกอะไรอีกบ้างครับ ตอนนี้นะฮะเดินเข้ามาด้านในนะครับตัววัดน้ำใสแล้วนะฮะอยู่บนเรือนไม้เบลิ่มเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นตั๋วทางเข้านะฮะของช่วงเทศกาลนี้นะครับซากุระบาน แต่ตอนนี้ยังไม่บานนะครับใกล้บานแล้ว <laughs> มาเร็วไปหน่อยนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเห็นกำลังเฮ้ยยกไม้คทาอะไรอยู่เนี่ยรวมไปถึงมีเกี๊ยะวางอยู่ด้วยนะฮะคู่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นไม้พระธรรมนะครับหนักเก้าสิบกิโลกรัมอันหนึ่งอีกอันหนึ่งหนักสิบสี่กิโลกรัมนะครับเขาบอกว่าถวายวัดโดยผู้ฝึกตนในกลางยุคเฮอันครับด้วยความหนักจึงได้ชื่อว่าเบนเคอิเขาบอกว่าถ้าเกิดยกเนี่ย ขึ้นสำเร็จนะครับก็แสดงว่าคำอธิษฐานของเราจะเป็นจริงขึ้นมานั่นเองนะครับโอ้โหสุดยอดเลยอธิษฐานแล้วก็ลองยกกันดูต้องบอกได้ความสนใจมากๆเลยนะครับไปดูใกล้ๆกันฮะมา นี่ฮะ คือ ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวนะฮะต่างแบบแบบลองยกประชันฝีมือกันแบบเต็มที่เลยนะครับ และนอกจากตัวไม้คทาเองเนี่ยด้านหน้าจะมีเกียร์อยู่สองอันนะครับซึ่งเป็นเกียร์เหล็กนี่ให้ดูเกียร์เหล็กนิดนึงครับ ต้องบอกว่าเกียร์เหล็กนี่ฮะ หนักสิบสองกิโลกรัม แนะนำเลยนะฮะ สำหรับคนที่พาแฟนมานะครับเพราะว่า แนะนำเลยนะฮะสำหรับเกียร์เหล็กนะฮะสำหรับคนที่พาแฟนมาเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าผู้ชายได้จับเกียร์เนี่ยจะไม่วอกแวกไม่เจ้าชู้เลยครับโอ้โห ขอแล้วจับตัวหน่อยได้ไหม ขอแล้วคิวไปจับแป๊บนึงครับ แน่นอนครับผมไม่เจ้าชู้เลยฮะจับไงก็ไม่เจ้าชู้นะ หลายคนงงเขาทำอะไรอยู่ฮะ ตรงนี้ครับคือเขาบอกว่าเป็นจิโชทรายนะฮะ ศาลที่นี่ครับต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เรื่องความรักมากเลยนะครับ แล้วก็ที่รับนิยมคือ Famous Love Stone นะครับ นี่ฮะ คือจะมีหินก้อนนี้กับอีกก้อนหนึ่งห่างกันประมาณสิบเมตรนะครับ แล้วถ้าเกิดเราหลับตาโดยสตาร์ทที่จุดนี้แล้วก็เดินไปให้ไปหาอีกก้อนหนึ่งให้เจอรักเขาแล้วก็สมหวังนั่นเองนะครับ นี่ฮะก็จะมีแบบน้องๆนักศึกษานะฮะที่ชอบเรื่องความรักนะครับ <laughs> คนเยอะนิดนึงก็เลยมีเจ้าหน้าที่ช่วยนะฮะว่าแบบเฮ้ยจะถึงหรือยังจะถึงหรือยัง <laughs> นี่นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวฮะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเตะแล้วโอ้เออนี่ฮะอารมณ์ประมาณนี้เลยเดี๋ยวดูความห่างของไอ้ก้อนหนึ่งครับ โอ้มันไกลมากเลยนะเนี่ยไม่ได้ใกล้ๆเลยนะนี่นี่อีกก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่เขาจะเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้อยู่นะฮะเอาไปแล้วครับหนึ่งอีกหนึ่งคนครับ นี่อีกก้อนหนึ่งอยู่นี่นะครับ เห็นระเบียงด้านหลังไหมฮะโอ้ต้องบอกว่าคนเยอะจริงๆนักท่องเที่ยวมาเพียบเลยนะครับ นี่แหละฮะคือตัว main hall นะฮะของตัววัดน้ำใสหรือว่าคิโยมิสึเดระนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าตัวระเบียงเนี่ยนะฮะสูง สิบสาม เมตรเลยทีเดียวนะครับ สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งหกสามสาม เลยนะฮะเขาบอกรูปแบบการก่อสร้างซึ่งคนชั้นสูงสมัยเฮอันเนี่ยนิยมใช้สร้างวังหรือคฤหาสน์เลยครับ โอ้โหและที่สำคัญฮะตรงจุดนี้เนี่ยนอกจากเราชมตัววัดที่สวยงามแล้วนะฮะยังเป็นจุดยอดนิยมฮะที่ใช้ในการชมเมืองเกียวโตด้วย เราจะเห็นเกียวโตทาวเวอร์อยู่ไกลๆนู้นเลยนะฮะ สวยมากอ่ะ นี่ถ้าเกิดเรามาช่วงฤดูใบไม้ผลินะฮะ ถ้าเกิดผมมาช้ากว่านี้สักเกือบเกือบเดือนหนึ่งโอ้โห แถวๆนี้จะเต็มไปด้วยซากุระ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดมาตอนช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย แถบนี้จะเป็นส้มๆเหลืองๆ โอ้มันคงได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่ก็ได้ความรู้สึกที่มันสุดยอดแล้วอะแล้วเดี๋ยวดูจากข้อมูลหนังสือนะฮะ หลังจากเราชมจุดนี้แล้ว คิดว่าคงเดินไป เจดีโคยาสึโนะโตะไม่ไหวเหนื่อยไกลเหลือเกิน <laughs> เพราะมีแผนที่บอกด้วยมันไกลมากอยู่ทางนู้นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินลงบันไดด้านล่างนี่นะฮะ นี่ฮะ ก็ตามรูทของหนังสือนี้เลยนะครับ ที่เขาจะบอกว่าข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวน้ำตกโอโตวะนะฮะ น้ำตกจะอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างค่อยเห็นกัน ที่มันเป็นน้ำสามสาย จุดยอดนิยมฮะของวัดน้ำใสนั่นเอง และเป็นที่มาของชื่อด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในโซนของอาราชิยาม่าแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็หิวครับ เลยต้องหาอะไรทานกันนิดนึง ก็เลยมานั่งดูคู่มือครับ ก็เลยเล็งไปเห็นว่า เฮ้ย อันเนี้ยน่าสนใจมาก ในร้านนี้ก็จะรวมร้านอร่อยในอาราชิยาม่าไว้เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็มีร้านนี้ครับ อาราชิยาม่าโยชิมุระ โซบะ และเห็นวิวสะพานโทเคสึ โอ้ น่าสนใจ ต้องไปโดนสักหน่อยละ ว่าแล้วก็ไปกันเลยฮะ นี่ครับเรามาถึงแล้วร้านอร่อยอาราชิยาม่าโยชิมุระนะฮะร้านนี้โยชิมุระนี่แบบนี้เลย โยชิมุระซึ่งวิวในหนังสือเนี่ยก็จะบอกว่ามีเคาน์เตอร์เห็นวิวสะพานกับแม่น้ำ นี่ครับก็จะมานั่งอยู่ชั้นสองเห็นไหมครับริมกระจกครับแล้วก็มองไป เห็นวิวสะพานครับ โยชิมุระนี่ โยชิมุระ
อันนี้เรียกว่า
นี่คือเมนูโทเคสึ เซนะครับ
อะอะไรนะ
โทเคสึเซ โทเคสึเคียวนี่คือสะพาน ส่วนนี้เป็นเทมปุระโซบะนะครับ คือสาเหตุที่มาเลือกร้านนี้ฮะก็เพราะว่าดูใน guidebook ครับเห็นวิวสวยๆเนี่ยนะฮะที่ร้านอาราชิยาม่าโยชิมุระนะฮะโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นร้านโซบะครับที่นั่งอยู่ริมกระจกเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็สะพานโทเคสึเคียวนะฮะ แล้วก็ดูจากภาพในรูปที่โปรโมทแล้วกับภาพของจริงแล้วเนี่ย โอ้เหมือนมากเลย เหมือนเดะเลยนะครับเห็นไหมครับวิวแม่น้ำ วิวสะพานโอ้กินโซบะไปชมสะพานไป เพลินมากๆเลยนะครับนี่ เราดูลูก เป๊ะ เรียบร้อยนะฮะทริปวันนี้เกียวโตนะฮะต้องใครต้องขอลาจากกันไปนะครับที่ป่าไผ่แห่งนี้ละกันเพราะว่าวันนี้ก็สนุกมากเลยแล้วก็ทุกที่ที่ไปนะครับผมก็เปิดตัวหนังสือ omotenashi Travel Guide ของเกียวโตดูนะครับซึ่งข้อมูลในนี้เนี่ยบอกละเอียดยิบเลยทุกที่ที่ไปผมได้รู้ข้อมูลต่างๆนานาในแต่ละจุดนะฮะรวมไปถึงวัดต่างๆว่าเฮ้ยมีอะไรให้ไหว้บ้างไหว้เพื่ออะไรไหว้ยังไงนะครับรวมไปถึงร้านอาหารที่หาได้ง่ายมากแล้วเขาแนะนำร้านเด็ดๆมาทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับยังไงลองดูฮะเล่มนี้ถือว่าวันนี้หนึ่งวันผมการันตีแล้ววันใช้ได้จริงนะครับส่วนวันนี้ฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเพราะรู้สึกว่าหนาวมากเดี๋ยวจะมืดซะก่อนในนี้ก็ บรรยากาศขนลุกเวลาไม่มีคนยังไงก็ไม่รู้สิว่าแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ